สวัสดีครับพบกับพวกเรา GLINK Thailand นะครับผมวันนี้ก็เราจะมารีวิวนะครับผมแล้วก็สอนวิธีการประกอบนะครับเจ้าตัวตู้แร็ค เอ็น ซี หก ยู นะครับผมความลึก สี่สิบเซนติเมตรนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะผมก่อนที่จะไปดูวิธีการประกอบนะฮะกด Subscribe นะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเราจะไปดูกันเลยครับผมซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับเราจะมาดูว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมมีส่วนประกอบชิ้นไหนบ้างนะครับผมก็ชิ้นส่วนที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวฐานนะครับผมมาแล้วก็จะมี ในส่วนของตัวฝาบนนะครับผมเป็นที่จะมีรูเสียบพัดลมด้วยนะครับสามารถใส่พัดลมได้หนึ่งอันนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวฝาข้างสองอันนะครับผมแล้วก็ประกอบไปด้วยตัวฐานนะครับผมเป็นตัวฐานยึดนะฮะก็คืออันเล็กๆสองอันนะครับผมเป็นฐานด้านหน้านะฮะแล้วก็จะมีฝาหลังนั่นเองนะครับผมเป็นฝาหลังตัวนี้นะครับผมจะมีรูไว้สำหรับยึดเข้ากับกำแพงด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวที่เป็นเหล็กนะครับผมเป็นเหล็กสำหรับยึดตัวถาดนะครับผมก็มีถาดให้หนึ่งอันนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยน็อตนะครับผมซึ่งน็อตที่เราให้มาก็มีทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของประตูหน้านะครับผมเป็นแบบกระจก tempered glass นะครับผมตัวนี้แข็งแรงทนทานนะฮะแล้วเรามาดูวิธีการประกอบกันเลยนะครับมาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมให้นำฐานนะฮะวางไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็นำตัวโครงด้านหน้านะครับผมอ่าสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับผมลืมบอกไปนะครับด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมให้ดูสังเกตนะฮะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับให้เรานำตัวโครงนะฮะตัวนี้นะครับผมมาใส่ด้านหน้าแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ให้นำตัวน็อตนะฮะมายึดเข้าไปแต่น็อตด้านหน้านะครับผมด้านหน้าตัวนี้ให้ใช้น็อตแบบแบนนะฮะแบบแบนจะเป็นแบบที่ผมกล่าวไปนี่นะครับผมก็ให้ใส่แบบนี้เข้าไปด้านหน้านะครับ พอใส่ด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับผมด้านข้างนะฮะ ตัวนี้นะครับผมด้านข้างตรงนี้ให้ใช้แบบกลมนะฮะกลมนะครับผมแบบธรรมดานั่นเองนะฮะใส่เข้าไปเลยนะฮะ เราก็ได้ทำการประกอบตัวโครงด้านหน้าไปแล้วนะครับผมอย่าลืมนะฮะเรื่องน็อตนะครับตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเราใส่แบบกลมไปมันจะติดนะฮะเวลาใส่ประตูนะครับให้ใส่แบบแบนนะครับขั้นตอนต่อไปนะผมให้นำตัวฐานด้านหลังนะฮะมาประกอบเข้าไปด้านหลังนะครับก็คืออยู่นี่นะฮะจะมีลักษณะแบบนี้นะครับผมอย่างที่กล่าวไปนะฮะจะมีรูสำหรับติดผนังด้วยนะครับอันนี้ก็ใส่ลงไปเลยนะครับจะมีล็อกมันอยู่นะครับ ให้พอดีนะฮะก็ประมาณนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมให้เอาน็อตนะฮะใส่เข้าไปนะผมตัวนี้จะเป็นน็อตแบบกลมนะครับผมใส่จากทางด้านนอกนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการใส่ตัวฝาหลังเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผมเราจะนำตัวโครงที่ยึดกับตัวถาดนะครับผมมาใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับลักษณะหน้าตาโครงนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเป็นเหล็กนะฮะก็ให้ทำการใส่นะครับผมวิธีการใส่นะฮะตรงนี้ต้องสังเกตจากตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมให้เอาตัวนี้นะครับผมตัวด้านนี้นะฮะมันจะมีรูน็อตตัวนี้นะครับผมใส่เข้าไปนะฮะตรงนี้ผมจะใส่ช่องตรงกลางนะครับให้มันได้ลักษณะนี้นะครับผมทั้งสี่ฝั่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยนะฮะสำหรับตัวน็อตนะให้ใช้น็อตตัวนี้นะครับผมเป็นตัวกลมนั่นเองนะครับตัวเล็กนะฮะใส่จากด้านในนะครับตัวนี้ โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะเป็นวิธีการใส่ถาดนะฮะตัวนี้ต้องวัดนะครับผมว่าเราจะใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะฮะให้นำตัวนี้นะฮะตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้มาติดเข้าไปนะครับใส่เข้าไปทั้งสี่ข้างนะครับ วิธีการใส่นะครับผมตรงนี้ต้องเอาน็อตตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้นะครับผมน็อตใหญ่นะใส่เข้าไปนะครับผมใส่จากด้านในนะครับผมแล้วก็วัดให้เรียบร้อยให้ตรงด้วยนะครับ อ่านี่นะครับผมผมจะใส่ทีละข้างนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการใส่ถาดนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับส่วนตัวผมนะผมจะใส่ตัวฝาบนนะครับผมเข้าไปเลยตึงตึงตึงก็ใส่เข้าไปนะครับอย่างนี้นะฮะดูด้านหน้านะผมด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปให้ตรงนะครับผม มันจะพอดีเลยนะครับอ่าขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผมจะเป็นการขันน็อตนะครับผมก็คือมันจะมีน็อตด้านในนะครับผมก็คือใส่น็อตเข้าไปนะทั้งสี่ฝั่งเลยนะครับผมก็เป็นน็อตแบบตัวกลมนะครับผมเหมือนเดิมเหมือนด้านล่างที่ใส่ไปนะครับ ทำการใส่น็อตข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ก็ให้ทำการใส่น็อตด้านข้างนะครับผมตัวยึดตัวฝาบนนะฮะกับตัวโครงทั้งหลายนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการนำน็อตนะฮะใส่เข้าไปทั้งด้านหน้าและด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะเป็นการใส่ฝาข้างนะครับซึ่งฝาข้างนะฮะจะมีให้สองข้างเลยนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่จะมีเป็นแง่งออกมานะครับผมตรงนี้ก็วิธีการใส่นะครับผมมันจะมีรูอยู่สองด้านข้างล่างนะครับผมให้ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยทีนี้ให้เรากดนะฮะกดตัวสลักนะครับผมแล้วก็ดันเข้าไปนะครับผมแค่นี้ก็เสร็จนะฮะแล้วก็ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะฮะจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับการใส่ประตูนะครับผมอ่าเป็นประตูด้านหน้านะเป็นกระจก tempered glass นะฮะตัวนี้แข็งแรงนะครับอ่าเดี๋ยววิธีการใส่นะครับผมเนี่ยจะมีรูอยู่ด้านล่างนะครับผมตรงด้านหน้านะครับผมฝั่งซ้ายมือผมนี่ใส่ด้านล่างก่อนปั๊บแล้วก็กดตรงสลักไว้นะครับแล้วก็เอาให้ตรงนะครับผมแล้วก็ปล่อยสลักนะฮะแค่นี้นะครับผมก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมกับวิธีการประกอบนะครับผมซึ่งตู้แร็ค เอ็น ซี หก ยู แบบลึก สี่สิบเซนติเมตรนะครับผมตัวนี้ก็มีให้เลือกถึงสองสีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีขาวครีมครีมนะฮะหรือว่าสีดำตัวนี้นั่นเองนะครับถ้าใครต้องการจะสั่งซื้อนะฮะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ